เอาเลยครับพอสุดสัปดาห์แบบนี้ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาเตะกันอีกครั้งและแน่นอนครับว่าแมตช์ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือแมตช์ที่ 2 ของทุกทีมในซีซั่นนี้หลังจากที่นัดก่อนครับทางหงแดงทำได้แค่บุกไปเสมอฟูลแลมถึงคาเวนคอตเทจ2-2 ได้เพียงแค่1แต้มในนัดเปิดฤดูกาลแต่ทว่าครับ matchday ที่กำลังจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลของพวกเราจะมีคิวลงเตะในเวลา 2 นาฬิกาของวันอังคารที่ 16 สิงหาคมซึ่งจะเป็นการเปิดแอนฟิลด์ครับต้อนรับการมาเยือนทีมจากลอนดอนอย่างปราสาทเรือนแก้ว Crystal Palace และเช่นเคยครับว่าเมื่อมี matchday ที่น่าสนใจทางช่อง Liverpool Today ก็ไม่พลาดที่จะพาเพื่อนๆทุกคนครับไปวิเคราะห์เจาะลึกรวมถึงคาดการณ์11 ผู้เล่นตัวจริงและทายผลการแข่งขันว่าจะออกมาเป็นยังไงเอาเลยครับแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกันระหว่างทั้งสองทีมกันก่อนเลยสำหรับสถิติการพบกันเมื่อฤดูกาลก่อนระหว่าง Crystal Palace กับลิเวอร์พูลครับเกมแรกนั้นทางหงแดงได้เล่นในแอนฟิลด์ก่อนพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะ Crystal Palace ไปได้ขาดลอย3-0 ก่อนในเกมที่ 2 พาเลซจะได้กลับมาเล่นในเซลเฮิร์สพาร์คแต่ก็ยังคงเป็นทางลิเวอร์พูลครับที่สามารถบุกไปเอาชนะได้1-3 อย่างไรก็ตามครับในช่วงปรีซีซั่นทั้งคู่ก็ได้เจอกันอีกหนึ่งนัดในประเทศสิงคโปร์ในฟุตบอลรายการ friendly match ก็เป็นทางหงแดงอีกแล้วครับที่สามารถเอาชนะไปได้2-0 เราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจากสถิติที่ออกมาลิเวอร์พูลนั้นดูจะเหนือกว่าคริสตัลพาเลซเกือบทุกแง่เลยครับแล้วโดยเฉพาะในเกมนี้พวกเขาได้เล่นในแอนฟิลด์อีกเชื่อได้ว่าทางหงแดงครับน่าจะเน้นเป็นพิเศษหลังจากที่เก็บได้แค่แต้มเดียวในเกมที่พบกับฟูลแลมเมื่อสัปดาห์ก่อนเอาละครับต่อมาเรามาดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรากันต่อเลย อย่างที่ทุกคนได้ทราบครับการออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ค่อนข้างฝืดพอสมควรแล้วครับหลังจากบุกไปเก็บได้แค่แต้มเดียวกับทีมน้องใหม่อย่างฟูลแลมแถมยังเสียมิดฟิลด์คนสำคัญในแดนกลางอย่างเตียโกอัลคันทาร่าไปอีกและรายงานล่าสุดครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าเตียโกอัลคันทาร่านั้นได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงและน่าจะต้องใช้เวลาพักฟื้นตัวเป็นเวลาราวๆ2 เดือนเลยแหละครับส่วนอีกคนที่อาจจะพลาดเกมที่พบกับ Crystal Palace ครับก็คือในรายของเจลมาติปที่มีการเปิดเผยว่าในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมและคาดว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบส่วนผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเดิมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในรายของอิบราฮิมาโกนาเต้เควินเคเลเฮอร์เดียโกโจตาอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนและก็เคอร์ติสโจนทั้งหมดที่ได้กล่าวไปไม่น่าจะได้รับโอกาสลงสนามในเกมนี้แน่ๆส่วนอีก2คนที่ยังต้องลุ้นเช็คความฟิตครับก็มีในรายของคอนสแตนตินอสซีมิกาสและก็นาบีเกอิตาอย่างไรก็ตามเชื่อได้ว่าการขาดหายไปของเตียโก้ครับจะทำให้ฮาวิเอเลียตนั้นได้รับโอกาสลงสนามและก็เชื่อว่าในเกมนี้ดาวินนูนเยสกองหน้าค่าตัวสถิติสโมสรน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนจากด้านของโรเบโตฟริมิโน่แล้วครับซึ่งก็คาดว่าแผนที่ทางเยเกนคล็อปจะจัดให้กับลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซน่าจะมาในระบบเก่งระบบเดิมนั่นก็คือ 4-3-3 นำโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาวบราซิลอย่างอาริสันเบรเกอร์ แนวรับ 4 คนไล่จากขวาไปซ้ายครับ แบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน คู่เซนเตอร์เมื่อไม่มีมาติฟกับโกนาเต้น่าจะเลือกใช้ทางด้านของโจโกเมสยืนประสานงานร่วมกับเวอร์จิลฟานไดค์โดยมีทางด้านของแอนดี้โรเบอร์สันครับยืนเป็นแบ็คทางฝั่งซ้ายขยับขึ้นมาแผงมิดฟิลด์ตรงกลาง 3 คนครับน่าจะประกอบไปด้วยทางด้านของกัปตันทีมอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันจะยืนประสานงานร่วมกับฟาบินโยและก็ดาวรุ่งอย่างฮาวิเอเลียตโดยมี 3 ตัวรุกในแดนหน้าก็คือทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาสไตรเกอร์ชาวอุรุกวัยอย่างดาวินนูนเยสและก็ทางด้านของลุยดีอาร์ส เอาเลยครับแล้วพอตัดภาพมายังทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซต้องบอกเลยครับว่าลูกทีมของปาทริกเวียร่าต้องเจอกับเกมประเดิมสนามที่ไม่ดีเอาซะเลยแหละครับเพราะเมื่อสัปดาห์ก่อนพวกเขานั้นเปิดเซลเฮิร์สพาร์คพ่ายแพ้ต่อทางอาร์เซนอลไป0-2 แถมในเกมนี้ยังต้องมาเจอทีมอย่างลิเวอร์พูลเชื่อได้เลยครับว่านี่คือหนึ่งในฤดูกาลที่ออกสตาร์ทได้อย่างยากลำบากสำหรับคริสตัลพาเลซแต่หากมองในแง่ดีครับลูกทีมของปาทริกเวียร่าชุดปัจจุบันนั้นแทบจะไม่มีผู้เล่นตัวหลักที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักเลยถ้าจะมีก็มีผู้เล่นสำรองไม่ว่าจะเป็นในรายของผู้รักษาประตูอย่างแจ็คบัตเลนเจมส์ทาคอฟสกี้เจมส์แม็กอาเธอร์และไมเคิลโอริเซ่ส่วนผู้รักษาประตูที่เพิ่งย้ายเข้ามาในซัมเมอร์นี้อย่างแซมจอห์นสโตนครับน่าจะกลับมาฟิตทันในเกมที่พบกับลิเวอร์พูลแล้วก็เชื่อว่าจากแผนเมื่อสัปดาห์ก่อนครับฐานะของพาเลซน่าจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเชื่อได้ว่าคนที่น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับน่าจะเป็นในรายของชองฟิลิปมาเตตาน่าจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงก่อนทางด้านของฮอสซัมเอดูอาส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับแล้วคาดว่า 11 ตัวจริงที่ทางปาทริกเวียร่าจะจัดมาให้กับคริสตัลพาเลซพบกับลิเวอร์พูลน่าจะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนกันซึ่งจะนำโดยนายด่านมือหนึ่งของทีมชาวสเปนอย่างวิเซนเต้กูเอตาแผงเกมรับ 4 คนของพวกเขาแบ็คขวาเป็นอดีตผู้เล่นของทางลิเวอร์พูลอย่างนาธานเนลคลายคู่เซนเตอร์ครับยังคงใช้คู่เดิมนั่นก็คือในรายของโชคิมแอนเดอร์สันยืนประสานงานร่วมกับแนวรับชาวอังกฤษอย่างมาร์คเกยีโดยมีแบ็คทางฝั่งซ้ายก็คือในรายของทาริกมิเชลขยับขึ้นมาแผงมิดฟิลด์กองกลางของพวกเขา 3 คนครับประกอบไปด้วยทางด้านของเคเบเลชีเอเซจะได้ลงสนามยืนประสานงานร่วมกับทางด้านของชิคโอมาดูคูเร่แข้งใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในซัมเมอร์นี้และทางด้านของเจฟฟี่ชรูปครับและปิดท้ายด้วย3ตัวรุกของพวกเขาทางขวาครับเป็นทางด้านของจอร์แดนอายิวฝั่งซ้ายเป็นเวลเฟสซาฮาและทิ้งกองหน้าตัวกลางไว้นั่นก็คือในรายของชองฟิลิปมาเตต้าครับ เอาเลยครับแล้วเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการณ์ผลการแข่งขันว่าจะจบลงยังไงโดยหากมองถึงภาพรวมและความเป็นจริงครับลิเวอร์พูลนั้นมีสถิติที่เหนือกว่าคริสตัลพาเลซอย่างชัดเจนรวมถึงในเกมนี้พวกเขายังได้ลงเตะในแอนฟิลด์อีกซึ่งพอไปบวกกับเมื่อสัปดาห์ก่อนครับพวกเขานั้นเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวมันจึงทำให้เกมในสัปดาห์นี้ครับทางหงแดงนั้นจำเป็นต้องเน้นเป็นพิเศษซึ่งผลที่คาดการณ์ออกมาครับเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะเบิร์นแอนฟิลด์เอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้3-1ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์และร่วมพูดคุยไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลย ยังไงก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ